นั่นพันมาเปลี่ยนไอ้หวยอันล็อกสี่ทิศนี่เข้าจ้าโลด
โอ้
594เห็นบ่นั่น
เออ เอาสวัสดีครับยายบินเดี่ยวครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้ยินดีนำเลขของคุณแม่เข้าสองตัวบนสองตัวล่างเนาะ
จ้า
เข้าคักๆแข็งๆอันที่แม่เฮ็ดไปนี่แม่นสูตรใดแม่คือเข้าแม่นแท้
สูตรสี่ทิศค่ะเขาก็ลงเหมือนงวดนี้งวดที่สองจ้า
โอ้ ครับ FC ครับผมอันนี้คือหลักฐานของยายบินเดี่ยวนะครับเด้อเข้าตรงเข้าสองตัวบนสองตัวล่าง594เข้า94บน54ล่างเห็นบ่ครับ FC ครับผมอันนี้คือตั้งแต่ งวดวังหันนะครับที่ผ่านมา เขาคักเขาแน่ครับ FC ครับผมยินดีนำคุณยายบินเดี่ยวเอาผู้ใดมีโชคหมานนำคุณยายบินเดี่ยว ก็ อย่าลืมคิดฮอดคิดถึงนะครับเด้อเพราะว่าคุณยายเพิ่นก็เดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดงานก่อสร้างว่าซั่นได้ยินข่าวว่านะครับเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดงานก่อสร้างว่าซั่นครับมีเวลาก็เลยมาเฮ็ดสูตรให้เฮาสูตรนี้เป็นสูตรใหม่สูตร4ทิศว่าซั่นครับ FC ครับผมของยายบินเดี่ยวนะครับเนาะเอาผู้ใดมีโชคมีหมานเอายกมือขึ้นครับ FC ครับผม คิดฮอดคิดถึงนะครับเนาะ เอาสูตรนี้คุณแม่ครับ
จ้า
สูตรนี้ เริ่มเฮ็ดตั้งแต่ตอนไหนครับผม
ก็เริ่มเฮ็ดตั้งแต่งวดอันที่มันหาเก้าที่งวดอัน1 กุมภาเนี่ยดิ
โอ้เป็นงวดแรกวะเถอะ
อันนี้งวดที่สองเด้เนี่ย
โอ้งวดนี้งวดที่สองแล้ว
จ้างวดที่สอง
โอ้ครับผมหลังเลขออกปุ๊บแม่เฮ็ดได้เลยบ่
หลังได้เลขออกเมื่อวานนี่มื้อนี้เฮ็ดเลย
โอ้ครับเพราะว่าสูตร
งวดที่แล้วก็เลขออกมื้อหนึงมื้อที่สองเฮ็ดเลยนั่นดิ
ครับผมโอ้ สูตรนี่มันเดินดีทั้งบนทั้งล่างเนาะ
จ้าเขาก็เฮ็ดอันครั้งแรกเด้นี่
โอ้ได้สูตรมาใหม่
สูตรนี่นะฮะ
ได้สูตรมาใหม่บ่แม่
สูตรของหนูมันมีอยู่แล้วพ่อตั้งหลายสูตรหนูค้นขึ้นมาเฮ็ด
โอ้คือเฮามีหลายๆสูตรล่ะเฮากับอันใดมันบ่เข้าเฮากับพับไว้
จ้าอันละเฮาอัดมันไว้บัดนี้มันนั่น สูตรนี้บ่เข้าเฮาก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยอยู่นะ
โอ
ปลาตะเพียนก็มีอันสูตรอัน
้
ลอกสูตรลอกไอ้ หวยคำนวณก็มี
อืม
หลายสูตรอยู่เป็นสมุดพุ่นน่ะ
โอ้เป็น
เป็นสมุดหนาอึ้งตึงอันใดบ่เข้าเฮาก็เอาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
โอ้เป็นกระตักกระตักว่าเถอะ
ผันมาเปลี่ยน ไอ้หวยอันล็อกสี่ทิศนี่เข้าจ้าโลด
โอ้
594เห็นบ่นั่น
เออ โอ้เขาคักเขาแน่เนาะสองตัวบนสองตัวล่าง
จ้า ไอ้สองตัวบนสองตัวล่างโดนคักๆเลยแหล้ว
อืม ครับผมอืม ว่า
เลขฝันกับแม่นได้พ่อพูดถึง
เออพวกเลขฝันนี่ก็แม่นเนาะอืมอืม
แม่น แม่นคัก
เออครับผม
แม่นตั้งแต่เห็นก็ยังว่าอีนั่นนั่นงวดมาหันว่าอีผมบอกอันนั้นตัวดำๆมาบอกซีซีก็ยังว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลง
เออ
กันว่าซื้อซีซีซีหาซีหาซีก็ดูสุดอ่ะ
เออแม่นอีดีครับผม
ไม่ยิ่งมาบอกให้เพิ่มผู้ชายมาบอกให้ลดนั่นดิ
อืม เออเนาะ
แม่นบ่ล่ะ
เออแม่นอีดีอยู่อืม
ฝันหนูก็แม่นอยู่เด้พ่อ
เออ
ใกล้ๆมื้อสิบอกให้เที่ยนึงเด้อ
โอ้ครับผมอันคือขันแรกเมื่อนี้สิเอาสูตร
สี่ทิศ
สี่ทิศไปก่อนนะครับเนาะ
จ้า
อืม
หวยออกเมื่อวานมื้อนี้ด่วนไปเลย
เออปล่อยก่อนได้เปรียบนะแม่เนาะ
จ้าปล่อยก่อนได้เปรียบแล้วไม่เอาของใครไปลงของตัวเองล้วนๆ
อืม อืม ครับผม แล้วก็ไม่กลัวก๊อปด้วยอืม
ไม่กลัวก๊อปเลยอยากก๊อปก็ก๊อปไปเลย
เออครับผมอืม อ่า แห่งว่า
ไม่กลัวก๊อป
มั่นใจปล่อยก่อนหมู่ปล่อยก่อนได้เปรียบของคุณยายบินเดี่ยวครับ FC ครับผม
อัน5594อันนั้นงวดที่ผ่านมาก็หวยออกจังซี่
ครับผม
มื้อนี้มื้ออื่นก็ปล่อยคือกันเห็นบ่นั่น้
โอ ครับผมอันนี้คือสุดหา94ครับเข้า2ตัวบน2ตัวล่างครับ FC ครับผม เลขฝันเลขฝันกับพิษแต้มเดียวเนาะ44 อืม
คิด ซีซีกันซื้อซีหาหาซีก็โดนตัวน่ะ
ครับผม เลขเอ้าเลขฝันนี่กับพิษตัวกลางอีก57 579นี่โอ้ยคืออีกแต้มหนึงแตก3ตัวตัวนี้
579 คันชื่อว่าพ่อฟังเด้อ
เออ
อันเลขอันร้อยมาร้อยมาลื่นๆน่ะแดงใจวายนั่น
ครับ
เลขหาลดลงแต้มหนึงแล้วก็เลขอัน89ลดลงแต้มหนึงน่ะก็โดนตัวน่ะ
เอามันสิรถยังแม่579มันว่าล่ะเลขฝันแม่นี่ขึ้นแต้มหนึงคือเลข7เป็นเลข8มันก็แตก3ตัวตัวนี้
แตกบ่
โอ้ยแตก3ตัวไปแล้วนี่ เออ
อันนี้79เด้
โอ้79เนาะมันเป็น579โอ้ครับผมเอามันเป็น4มันเป็น4อ่ะก็คือมันถือกันแล้วละ594ของแม่นี่เนาะ บ่ต้องไปเอาตัวอื่น เอาอัน เงินหมดบ่แม่
บ่มาถึงเวลามันตัดนะพ่อ้
โอ ถึงเวลาตัดเลยติเอาบ่ไปยังพอไว้ต่อไปแล้ว
หนูใช้รายเดือน
โอ้ครับผม15 นาทีตัดนะครับเนาะอืม เอาอย่างว่า
ถึงตรงไหนเลยพ่อเฮา
ถึงตรง เลขเขา นี่ละ
อันที่ว่านั่นสามตัวร้อยองค์ลงนั่นบ่
ครับผม
<laughs>
อืม เลขฝัน 3ตัวลอยองค์ลงมา
เขาอยู่ได้พูดถึง
<laughs> อืม
แดงใจวายนั่น
ครับผมอืม
กะอีนั่นบอกกันซีซีมันดอกซีหามันแบบนี้
เออแม่นดีเนาะ
แม่นอยู่เนาะพ่อเนาะเรียกฝันก็ได้
ครับ เอาวันนี้แม่ งวดนี้งวดนี้ปล่อยตัวใดแม่
จ้ะ เอาเลยบ่
เอาเลยครับผม
948
โอ้3ตัว948
271
เอาตัวเก้าตัวนี้948นี่
เอาเถอะนามันออกอัน8มันออก894บ่มันบอก
แม่น
แต่หนูล็อกได้จังซี่เลยพ่อ
เอาบ่เป็นหยังตัวเก่าก็มีสิทธิ์มาได้
จ้าจ้า
สอง
หาเทื่อก็ลง3ตัวล่างก็ได้ตัว
สาม271
271ละ913 913
913
แล้วการ523
523
104
เอาเขียนใส่นอกบัตรนี่
ฮะ
โอ้เขียนตัวใหญ่ปวด104
จ้าเบิดละบัดนี้บัดเอาสองตัวล่างบัดนี้
สองตัว
04กับ59
04 59
เน้นที่04
เน้น04
อันข้างบนเน้นสองหาง
ตัวไหนแม่
523
5 2 3
948
9 4 8
นี่แหละ อันนั้นล็อกสี่ที่มันได้หาหางอัน ไอ้เลขสามตัวได้หาหางล็อกสี่ทิศนี่สองตัวก็ได้สองหางคือเก่านั่นแหละ เขาก็นั่งล็อกแล้วว่างั้น
โอ
บ่ได้มีของไผล้วนๆเด้นี่ของนก้น้อยคนเดียวเด้เนี่ยค่ะ
้ โอ
ของมัน
เพิ่ งเสร็จใหม่ๆมันๆครับผม
อันบอกที่ได้พ่อ อันนั้น อันเว้าอัน ซื้อเล่นเลยเนาะ อันคนอันจะว่าตั้งไรบินเดียวบินเดียวแหละก็ซื้อหนูขายส้มตำตัว
โอ้
ซื้อนั่นซื้อลูกนกรสเด็ด
โอ้ร้านขายส้มตำ
ในอ่างทองเขาหูหมดทุกคน
ร้านขายส้มตำ
ลูกนกรสเด็ด
ลูกนกรสเด็ด
จ้าบัดนี้เลิกขายส้มตำแล้วก็เฮ็ดไปหลายอาชีพตั้งเงินเฮ็ดก่อสร้างตั้งเงินเป็นกุ๊กเป็นกึก <laughs> ชีวิต เป็นกุ๊กก็เป็นเด้
โอ้
เป็นกุ๊กล้างข้าวต้มก็เป็น
แห่งว่าบ่เลือกอาชีพการงาน
ล้างจานก็ล้าง
ครับผม
เอา บ่ขี้คร้านว่าง่ายก่อสร้างก็เฮ็ดหนักขนาดใดก็เฮ็ด
เออ เป็นงานที่หนักคืองานก่อสร้างเนี่ยเนาะ
อันชื่อหนูจริงๆ อันชื่ออัน ไอ้เขาเรียกกันในอ่างทองอันลูกนก ลูกนก
โอ้
ตัวน้อยๆ 48 กิโลหนึ่ง
โอ้ ครับผม
อันบัดนี้กันหนูขายส้มตำมันตามช่วงโควิดหนูเลยเลิก เลิกแล้วเฮ็ดอาชีพอื่น
โอ้
เดี๋ยวนี้มาหยุดอยู่ก่อสร้างซะแล้ว
เดี๋ยวนี้
เฮ็ดก่อสร้างได้อาทิตย์หนึ่งนะ
เดี๋ยวนี้ก่อสร้าง เฮ็ดงานก่อสร้างอยู่
จ้า เฮ็ดงานก่อสร้าง
เอาครับ
งานหนักได้พอ แต่ว่าหนูก็สู้
แล้วงวดนี้คุณยายบินเดี่ยวได้มาแล้วครับ FC ครับผม เลขสูตรสี่ทิศ งวดที่แล้วแตกสองตัวบนสองตัวล่างนะครับเนาะ
ครับ
บาดนี้อันคลิปแรกที่ปล่อยออกไปนี่ คือเป็นเลขสูตรก่อนนะแม่เนาะ
จ้า อันสูตรสี่ทิศอันที่มันออก 594 นั่นอันงวดที่ผ่านมาก็สูตรสี่ทิศเด้
ครับผม บัดนี้
อันนี้ก็สี่ทิศ
สามตัวให้มาห้าหาง
สามตัวห้าหาง สองตัวสองหาง
หนึ่ง
948 กับ 523 ตัวเน้นลืมไป
เออ ครับผม
โอ้ย ตาก็บ่ดี 60 กว่าสิเข้า 62
ครับผม แล้วก็สองตัวล่างมี
ตาลาย
04 กับ 59
เน้นสองหาง 948 กับ 523
ครับผม
อันข้างล่างนั่นน่ะเน้น 04
04 ครับผม
เน้น
04 กับ 59 ครับผม เอาเน้นสองหางเลยครับ FC ครับผม
เน้น ระวัง 04 ได้พ่อ
ครับผม ของคุณยายบินเดี่ยวนะครับเนาะ FC ครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายบินเดี่ยวนะครับผม
จ้า
ครับ สวัสดีครับ
ให้ FC โชคดีนะคะเด้อ
ครับผม